สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยลาวนะคะ ซึ่งจะแบ่งปันสูตรเลขเด่น 2 ตัวมา 1 ตัว พร้อมวิธีการคำนวณให้ด้วยค่ะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าจะได้เลขอะไรค่ะ สำหรับแนวทางหวยลาวนะคะ ผลรางวัลได้แก่ 77587 ค่ะ และเลขเด่นของเรา 9 กับ 0 ในวันนี้หยุดทำงานไปนะคะ เอาละค่ะ สูตรนี้จากที่แบ่งปันกันมาได้สักพักหนึ่งจากที่ถูกไปหลายวันแล้วก็ช่วงนี้ผิดยาว ดังนั้นแอดมินไปเปิดโปรแกรมสูตรหวย Power Rich แล้วก็ไปเลือกเลขเด่น 2 ตัวมา 1 ตัวชุดใหม่เอามาแบ่งปันนะคะ ส่วนสูตรชุดนี้หลักร้อยบวกด้วยเลข 2 จดเก็บไว้นะคะ ถ้าสูตรกลับมาเดินจะเดินยาวต่อเนื่องได้ค่ะ เอาละค่ะ สูตรนี้เราจะยกเลิกไป และเดี๋ยวไปดูสูตรใหม่ที่แอดมินไปดูมาให้นะคะว่าจะได้สูตรไหนเอามาใช้งานกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือสูตรใหม่ที่ไปดูมาแล้วนะคะ นั่นก็คือหลัก 10 ล่างบวกด้วยเลข 5 นั่นเองค่ะ จากสถิติตรงหน้าจอก็จะเห็นว่าเลขถูกมาขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันค่ะ หลัก 10 ล่างได้แก่เลข 8 บวกด้วยเลข 5 ตามสูตร 8 บวก 5 ได้ 13 ค่ะ เราจะเอาเลข 3 ตัวสุดท้ายมาเป็นเลขเด่นตัวที่ 1 จากนั้นนับเพิ่มอีก 1 แต้มนั่นก็คือเลข 4 ค่ะ เอาละค่ะ 3 กับ 4 เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมาหรือเปล่า และแอดมินเลือกจับคู่อะไรให้ เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทาง ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือสรุปแนวทางหวยลาวงวดประจำวันนี้นะคะ เลขเด่นที่เราคำนวณกันได้เมื่อสักครู่นี้ ได้แก่เลขแทนแทนแทนชุดนี้เลยค่ะ และแอดมินจับคู่ให้นะคะสำหรับตัวแรกนั้นนะคะก็คือตามนี้ค่ะ ตามมาด้วยเลขชุดอีก 1 ชุดค่ะ โอเคค่ะสำหรับเลขเด่นในวันนี้ 2 ตัวมา 1 ตัว เลขจับคู่ก็ตามที่เห็นนี้ ชอบตัวไหนเลือกเอาไปใช้ได้เลยนะคะ แอดมินก็ขออวยพรให้กับทุกท่าน เฮงๆโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ